ครับผมคลิปนี้เราอยู่กับ MSX แดงดำนะครับท่าน
ใหม่อีกแล้วไหมคันนี้
ใหม่กิ๊ก เราขายแต่รถใหม่
ปีไหน
คันนี้นะ จุดใช้งานยังไม่ถึงปีนะครับ
ปี19เนาะ
คันนี้ นี่ครับใสๆเลยหัวน็อตเหมือนเดิมครับ หัวน็อตคงน็อตเครื่องใสๆ ตรงนี้ยังไม่มีร่องรอยการล้มการชนมานะครับ เท่าที่ผมดู นี่นะครับผม ยังใสๆอยู่นะครับ น็อตเครื่องน็อตอะไรยังใสๆอยู่เลยนะครับผม ร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยครับ
ดูเรือนไม้หน่อย
คันนี้รถยังไม่ถึงปีนะครับผม 4,000 กว่ากิโลครับ ยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับผม
ระบบไฟอะไรทุกจุดมีทุกจุดเหมือนรถใหม่เลยนะ
โอเค สตาร์ทเครื่องดูหน่อย นี่ครับเงียบๆเลยครับผม ไหนลองหน่อยลองหน่อย
เป็นเลี้ยวขีดทุกจุดนะครับ ไม่ต้องขีดหรอกมันร้อน
ขี่ไหม
ร้อน
โอเค นี่ครับผม คันนี้ขายเท่าไหร่นะ
385ใช่ไหมใช่ไหมหรือ39
39,000 บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวนี้รถมือสองมันราคาสูงนะ
ราคาสูงปี๊ดเลยครับ
ราคาขึ้นนะครับผม มือสองราคาขึ้นนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมราคารถมันขึ้น
ขึ้นมากๆเลยิ่แล้ว
ย งเป็นพวกเวฟพวกอะไรนี่โหราคาเฉียวมือหนึ่งเลยนะ
แต่เราขึ้นแค่1,000เดียวเองนะจากเดิม
ครับ
1,000 กว่าบาท
โอเคครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคา39,000 บาทนะครับผม รถยังไม่ถึงปีนะครับ 4,000 กว่ากิโล สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ เดี๋ยวทิ้ง เบอร์ ID Line ไว้บนหน้าจอนี้เหมือนเดิมนะครับผม รถดีแน่นอนครับ รับประกันครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม ซื้อรถกับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ